มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไหมถ้าเธอคิดว่าหัวใจมีอะไรที่ยังมืดดำมีเรื่องค้างใจมากมายที่คิดจะทำแต่ก็เผลอให้ใจตกต่ำอยากจะย้ำสำคัญจริงๆกรุณาฟังธรรมฟังให้หมดหมดหมดแล้วความเครียดจะลดเป็นความจริง เธอจะมีปัญญาและงดงามอย่างยิ่ง ถ้าฟังธรรมจริงจริงสักครั้งหนึ่ง หลับตาลงใจยังคงอุ่นเครื่องจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าประเทืองจะเด็กจะโตผู้ทอนในเมืองจะเป็นในพลในพันผู้กองในสิบถูกหรือว่าต้องคิดจะท
ครับผม กฤษณาแสงแก้วนะครับอยู่ที่ บ้านวัดตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ วิดีโอนี้นะครับจะแนะนำ การ ต่อฟักข้าวนะครับ การ จะให้เรียกว่าเสียบนะครับเสียบ เสียบยอดฟักข้าวนะครับ คือฟักข้าวนะครับจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ตัวเมียบางต้นก็ลูก เล็กนะครับเช่นตัวนี้เป็นต้นนะครับลูกลูกเล็กมากนะครับ เราก็ต้องหา หาฟักข้าวที่เป็นตัว ตัวที่ลูกใหญ่นะครับมามาเสียบนะครับ ลักษณะการเสียบยอด นะครับก็เอา ยอดนะครับนี่เพิ่งเพิ่งเสียบนะครับ ได้ประมาณ สิบห้าวันนะครับได้ประมาณสิบห้าวันนะครับ ความยาวของของยอดฟักข้าวนะครับประมาณสองคืบประมาณหนึ่งฟุตนะครับ วิธีการ เสียบนะครับ อันไหนดี ครับวิธีเสียบยอดฟักข้าวก็คือ เราเอา ต้นตอนะครับต้นตอที่จะเป็น ตัวผู้นะครับแล้วก็เอาตัวเมียที่ลูกมีลักษณะลูกใหญ่นะครับมาเสียบนะครับอันนี้จะเป็นเป็นกิ่งที่ เป็นเถาเถาที่เพิ่งเสียบ นะครับ ได้ประมาณสิบห้าวันนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะจะติดนะครับ ก็ วิธีเสียบก็คือบากนะครับบากให้ ให้เป็น ปากฉลามนะครับ แล้วก็ เกือบขาดนะครับเกือบเลยกึ่งกลางมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ตัดเป็นลิ่มนะครับตัดกิ่งตัวเมีย หรือเถาตัวเมียเป็นลิ่มนะครับแล้วก็เสียบลงไปนะครับให้หน้าสัมผัส หน้าสัมผัสทางกว้างนะครับติดทางด้าน ด้านนี้นะครับเพราะว่าต่อไปเราจะต้องตัดตรงนี้ทิ้งนะครับก็ ให้หน้าสัมผัสทางด้าน ด้านกว้างนะครับติดมีท่อน้ำเลี้ยงนะครับจากนี้ให้มันเข้าไปตามตาม กิ่งใหม่นะครับเถาใหม่ที่เรามาเสียบนะครับเป็นเถาตัวตัวเมียพันธุ์ดีนะครับ ครับแต่แต่ละต้นนะครับแต่ละเถานะครับเราจะ เสียบกี่ กี่ยอดก็ได้ได้นะครับอันนี้ เป็นเสียบแล้วประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับยาวยาวไปแล้วนะครับยาวถึงนู่นแล้วประมาณ สองเมตรนะครับประมาณสองเมตรนะครับ อ่ามีอีกนะครับ ก็เริ่มเริ่มเริ่มยาวแล้วนะครับอันนี้เสียบที่ เป็นสีแดงๆนะครับ การเสียบก็พอเสียบไปแล้วก็ใช้เทปพัน นะครับเทปเทปพันต่อกิ่งนะครับหรือเป็นพลาสติกนะครับที่ ที่ใช้พัน พันกิ่งนะครับเเวลาเราต่อต้นไม้นะครับได้หมดนะครับ ก็ลองดูนะครับแต่ละต้นอาจจะเสียบ ไว้สักสี่ห้ากิ่งก็ได้นะครับถ้าเป็นตัวผู้นะครับ เเถาที่ ที่สามารถเสียบได้นะครับก็เป็นสี ในลักษณะ เข้มๆแบบนี้นะครับเป็นเขียวๆแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นสีเทาๆนะครับเข้มแบบนี้ถือว่า เหมาะสำหรับในการเสียบต่อยอด เสียบกิ่งนะครับ ครับตรงนี้เป็นตัวผู้นะครับ อ่าก็เสียบไว้แล้วนะครับอันนี้ก็อายุประมาณ สองสัปดาห์แต่ยังไม่โตนะครับอันนี้ พอเสียบแล้วนะครับแล้วก็ตัดยอดนะครับพอได้ที่ตามต้องการแล้วก็ตัด ตัดยอด ต้นตอนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เสียบแล้วนะครับ ประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับต้นนี้นะครับว่าจะเสียบให้เยอะกว่านี้นะครับลอง ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คง แนะนำในการเสียบกิ่งของฝักข้าว ตัวผู้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อยู่มานานมากจนชราอย่างนี้ไม่เคยเข้าวัดสักทีเรื่องดีๆนี่ดันไม่กล้า ระวังนะกินเหล้าไปส่งเสียงเฮฮายมบาลจะยืนคอยท่าเดี๋ยวจะหาว่าพระไม่เตือน กรุณาฟังธรรมฟังให้หมดหมดหมดแล้วความเครียดจะลดเป็นความจริง เธอจะมีปัญญาและงดงามอย่างยิ่งถ้าฟังธรรมจริงจริงสักครั้งหนึ่ง หลับตาลงหากใจยังคงขุ่นเคืองจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าประเทืองจะเด็กจะโตผู้ทอนในเมืองจะเป็นในพลในพันผู้กองในสิบทุกเรื่องต้องคิดจะทำยังไง หากเธอฟังแต่คำป้อยอกิเลสมนุษย์ไม่เคยจะพอสลับกัน